สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะกลับมาพูดถึงฮีโร่ขวัญใจมหาชนกันบ้างดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้า Deadpool นั้นไปบุกกองถ่ายหนังในฮอลลีวูดกัน เขาจะไปเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง เรื่องราวจะตลกแค่ไหน เรื่องราวจะเป็นยังไง และเขาไปกับใครกันแน่ รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันน่าติดตามมากๆนะครับสำหรับ Deadpool ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ย เราจะขอแนะนำ playlist ของ Deadpool ให้ท่านผู้ชมดูกันก่อนนะครับ โดย playlist นี้นะครับจะเป็น playlist ที่รวมเรื่องราวของ Deadpool เอาไว้ หากท่านผู้ชมนั้นอยากดูเรื่องราว Deadpool แบบมาราธอนแล้วก็กดดูที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง หากใครดูแล้วหรือขี้เกียจดูเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเข้าเรื่องราวของเราในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนั้นมันเกิดขึ้นก่อนที่ Deadpool นั้นจะพบกับสไปเดอร์แมนในเล่มหนึ่งนะครับ ในตอนนี้ Deadpool นั้นได้เดินอยู่กลางถนนทั่วไปนี่แหละ แต่ทว่าในตอนเดินอยู่นี่เองนะครับ Deadpool ก็เดินไปเจอชายคนหนึ่งครับผม ไอหมอนี่มันทำตัวประหลาดเว้ย แบกลำโพงอะไรขนาดนี้มึงบ้าหรือเปล่า เฮ้ยมึงอะทำไมมึงแบกลำโพงเก่าๆแบบนี้วะ ทำไมมึงไม่ใช้แบบพวกเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม อะไรแบบนี้ ฮะ มึงเป็นนักท่องเวลาหรือไงวะ มึงมาจากอดีตใช่ไหม เออ มึงเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรืออะไรเนี่ย มึงควรไปจัดการไอ้พวกผู้ร้ายสิวะ มายุ่งอะไรกับความชอบส่วนตัวของกู เออ ก็จริงนะ ซึ่งหลังจากที่ Deadpool นะเดินสำรวจถนนไปอยู่นี่เองนะครับผม ในหนึ่งชั่วโมงต่อมานี่เอง Deadpool นั้นก็ได้ไปเจอกับตัวประหลาดเข้านะครับ เฮ้ยหวัดดีเว้ย เออ Deadpool ฉันจะมาชวนนายนะคือฉันเพิ่งมาถึงที่นี่พอดีเหมือนกัน คือฉันบินมานะโอ้โหเหนื่อยมากเลย คือฉันต้องการให้นายสนใจฉันน่ะ ฉันชื่อแซลมอนสตันแมนเว้ย เออ เออ ก็เท่ดีนะ แล้วมึงเป็นใครงั้นเหรอ เป็นวายร้ายละสิ ไม่ ฉันไม่ใช่วายร้ายเว้ย เป็นวายร้ายมันผิดกฎหมาย ฉันไม่ได้เป็นวายร้าย คือจริงๆแล้วนะ ฉันมาจากฮอลลีวูดน่ะ คือฉันมาจากไอ้ค่ายหนัง Major Motion Picture อะไรแบบนี้น่ะ คือฉันต้องการจะให้นายมาแสดงเป็นสตันแมนในหนังของนายอ่ะ คือจะเอาสตันแมนที่เหมือนได้ไง ถ้าไม่เอา Deadpool ตัวจริงมา เข้าใจไหม คือเดี๋ยวมีเงินค่าจ้างให้ด้วยนะ นายสนใจปะล่ะเมื่อเงินมางานก็เดินสิครับผมแบบนี้ Deadpool นะรีบไปหาเพื่อนของเขาในทันที และเพื่อนของเขาคนนั้นก็คือสไปเดอร์แมนนั่นเอง สไปเดอร์แมน ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว เออ ทำไมนายต้องบินมาอลังการขนาดนี้ด้วยล่ะ ทำไมนายไม่แค่ไลน์มาหาฉันวะ ไม่รู้เหมือนกันสิ แต่คือนายน่าจะไปกับฉันนะ แล้วนายให้ฉันไปไหนงั้นเหรอ ไปฮอลลีวูดยังไงล่ะ ไม่มีใครรู้จักฮอลลีวูดดีเท่านายแล้ว คือหนังของนายมันดีไงสไปเดอร์แมน ฉันไม่อยากให้แบบหนังของฉันมันกลายเป็นหนังห่วยๆไง อยากให้นายมาช่วยหน่อยนะ เออ Deadpool นายฟังฉันนะ คือหนังซูเปอร์ฮีโร่เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างจะแบบเออไม่โอเคเล็กน้อยนะในวันนี้นะ คือแบบฉันดูมาเรื่องล่าสุดเนี่ยแม่งเอาฮีโร่มาตีกันเองอย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็น Civil War หรือว่าแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนก็ตาม มันควรจะทำให้แบบเด็กควรดูได้มากกว่านี้หน่อยป่ะ ไม่ใช่เอาคนดีมาตีกันเองอะไรแบบนี้ เออ ฉันก็เข้าใจสิ่งที่นายพูดนะสไปดี้ แต่เอาเถอะนะมาช่วยฉันเถอะ คือหนังของนายแม่งโคตรดังเลยอ่ะ ฉันอยากให้หนังของฉันดังบ้างอะไรแบบนี้ นายมาช่วยฉันเถอะนะ เดี๋ยวให้เป็นแบบผู้ช่วย production เลย เออเออไปก็ได้ว่าไปก็ได้ ให้ฉันเป็นผู้ช่วย production นะอย่าลืม และในเวลาต่อมานี้เองทั้งสองคนก็ได้เดินทางไปที่ฮอลลีวูดนะครับผมในตอนนี้มีกองถ่ายหนังมากมายกำลังถ่ายหนังอยู่ Deadpool นายไม่ต้องรีบขับขนาดนั้นก็ได้นะ ไม่ได้หรอกไม่มีเวลาแล้ว นี่คือเวลาที่ฉันกำลังจะดังเว้ยฉันกำลังจะดังแล้ว และเมื่อ Deadpool ได้เดินทางไปพบกับผู้กำกับนี่เองผู้กำกับก็เข้ามาบูชา Deadpool ในทันทีเลยโอ้โห สุดยอด สุดยอด หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยแหละ ด้วยงบที่เรามีนี้เราสามารถใช้เงินสร้างฉากได้แค่สองฉากเท่านั้นเอง แต่เดี๋ยวเราคงทำเพิ่มได้ในอนาคตนะ ฉันสัญญา ฉันสัญญา เออ นั่นสไปเดอร์แมนใช่ไหม นายจะมาร่วมด้วยหรือไง อ๋อ เปล่าเปล่าเปล่าฉันแค่มาช่วยเฉยๆน่ะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เรามีโคลอสซัสเข้ามาแล้วล่ะ แล้วนี่นายใส่ชื่อสไปเดอร์แมนเป็นหนึ่งในโปรดิวเซอร์ด้วยงั้นเหรอ เออ ใช่นะสิ ฉันมาที่นี่เพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นและดีขึ้นน่ะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่านายสามารถใส่อะไรไปก็ได้นะ ไม่ใช่จะโยนไข่ปาหินอะไรไปก็ได้ ปั้งในตอนนั้นเองนะครับ ผมก็มีหินปามาใส่หัวผู้กำกับ แหมพูดไม่ทันขาดคำเลยนะเนี่ย จากนั้นพวกเขาก็เดินออกไปดูนะครับว่าใครปาหินเข้ามา และในตอนนั้นเองเขาก็ได้พบกับนักแสดง Deadpool นั่นเองนะครับผม และเขาคนนี้มีชื่อว่าโดนัลด์ไดอันนั่นเองนะครับ โดยเขาคนนี้นะครับไม่พอใจกับบทมากๆเลยทำไมบทโชว์กล้ามตูดของฉันมันน้อยจังวะ ฉันอยากโชว์กล้ามตูดมากกว่านี้ ฉันไม่ได้ฝึก squat มาหกเดือนเพื่อโชว์กล้ามตูดแค่นี้นะทำไมนายต้องตัด nude scene อันนั้นออกไปล่ะ เออ ฉันก็เห็นด้วยกับไดอันนะ คือตามจริงแล้วเนี่ย Deadpool ตัวจริงก็โชว์ตูดทุกวันแหละ โชว์ตูดให้ห้องน้ำดูน่ะ เออโอเคโอเคโอเค งั้นนายช่วยกลับไปถ่ายหนังต่อก็แล้วกัน ไปบอกผู้ช่วยของฉันนู่นไป จากนั้นไดอันนั้นก็เดินอารมณ์เสียออกไปเลยครับผม โอเค งั้นเราไปถ่ายหนังกันเลยแล้วกัน จากนั้น Deadpool นั้นก็ได้อ่านบทสตันแมนของเขานะครับผม บทแม่งโคตรเจ๋งเลย นี่ต้องเป็นหนังที่ตลกสัสๆแน่เลย แต่ทำไมบทของสตันแมนมาดูอันตรายจังวะ เออไม่เป็นไรหรอกถึงเวลาถ่ายแล้วถึงเวลาถ่ายประจำที่ได้แล้ว และในตอนนี้เองแซลมอนสตันแมนนั้นก็ได้เดินทางมาถึงนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วสินะ เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันเลยแล้วกัน จากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มถ่ายฉากต่อสู้กันนะครับผมดูเหมือนว่าการถ่ายหนังนั้นจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ แต่ทว่าในตอนนั้นเองเมื่อแซลมอนสตันแมนนั้นเริ่มใช้เครื่องยิงพลังออกมานี่เอง Deadpool ก็ต้องตกใจนะครับ โอ้โห นี่มันของปลอมเหรอวะเนี่ย โคตรใกล้เคียงเลยนะเนี่ย ฉันดีใจนะที่เอฟเฟกต์มันเหมือนจริงขนาดนี้ ใช่ไหมล่ะ Deadpool เดี๋ยวนายจะต้องรักเอฟเฟกต์พวกนี้ ลองแดกนี่เข้าไปดูสิแซลมอนสตันแมนนั้นยิงลำแสงเข้าไปที่หัวของ Deadpool cut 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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันเกินไปแล้ว เออ ฉันได้ยินว่าแบร์รี่คูเปอร์ก็เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะ แต่ฉันต้องโดนแบบนี้ด้วยเหรอวะ Deadpool นั้นได้โวยวายออกมานะครับ แกมันโง่ไอ Deadpool นี่เป็นแผนของฉัน ฉันน่ะจะฆ่า Deadpool ตั้งแต่แรกแล้ว ปรากฏว่าแซลมอนสตันแมนนี่แหละครับ คือตัวร้ายตัวจริง เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิไหนแกบอกว่าแกไม่ใช่วายร้ายไง แซลมอนสตันแมนอันที่ยิงลำแสงใส่ Deadpool ไม่หยุดเลย Deadpool นั้นวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ในตอนนี้เองดูเหมือนว่าสไปเดอร์แมนนั้นจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วยแล้ว Deadpool ฉันมาช่วยแกแล้ว ในตอนนี้สไปเดอร์แมนนั้นได้เข้ามาต่อสู้กับแซลมอนสตันแมนส่วน Deadpool นั้นก็ไปเอาอาวุธของเขา เออผมขอโทษนะครับที่เก็บอาวุธของคุณไว้ผมไม่รู้ว่าไอ้แซลมอนสตันแมนเนี่ยมันเป็นตัวร้ายมาโดยตลอดเออเรื่องของมึงเถอะไม่มีใครแคร์มึงหรอกมึงเป็นแค่ตัวประกอบเอาอาวุธของกูมาซะเอาอาวุธมาให้กูเดี๋ยวนี้ในตอนนี้ Deadpool นั้นได้กลับมาในการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วแกตายแน่ไอ้มนุษย์แซลมอนในตอนนี้ดูเหมือนว่าแซลมอนสตันแมนนั้นจะต้องวิ่งหนีแล้วครับผมเขารีบหนีออกไปที่สตูดิโออื่นๆในทันทีในตอนนี้เขาได้หนีไปในสตูดิโอของแดร์เดวิลเฮ้ยมึงหลบไปสิวะมึงตาบอดหรือไงวะซึ่งแดร์เดวิลก็ตาบอดจริงๆนั่นแหละครับจากนั้นเขาก็ทะลุไปสตูดิโอเรื่องอื่นๆไปเร็วไปเร็ววอลเกอร์กำลังโจมตีเราแล้วพวกมึงหยุดเรียกมันว่าวอลเกอร์ได้ไหมแค่เรียกมันว่าซอมบี้ก็พอเออนั่นก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ Deadpool และสไปเดอร์แมนนั้นได้เดินทางผ่านกองถ่ายมากมายนะครับผมจนสุดท้ายแล้วนี่เองนะครับพวกเขาก็มาสามารถจับแซลมอนสตันแมนได้ในกองถ่ายจูราสสิกพาร์คกันเองในตอนนี้พวกเขาสามารถรู้ได้แล้วว่าแซลมอนสตันแมนนั้นจริงๆแล้วเป็นใครกันแน่และเรื่องราวนั้นก็กลับกลายเป็นสกูปปี้ดูนะครับผมเมื่อเปิดหน้ากากออกมากลายเป็นนักแสดง Deadpool นั่นเองนะครับเดี๋ยวนะโดนัลด์ไดอันงั้นเหรอทำไมแกต้องทำแบบนี้ล่ะก็ใช่เนี่ยสิฉันต้องการจะให้ Deadpool ตายเดี๋ยวมา spoil หนังของฉันหมดมันสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นตัวละครเองไม่ใช่หรือไงฮะสาเหตุแค่นี้เองเหรอก็ใช่นะสิเอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวตำรวจจะจัดการนายเองนายต้องไปที่คุกแล้วล่ะไอ้นักแสดงโง่จากนั้นเมื่อทุกอย่างสงบลงนี่เองผู้กำกับก็เดินมาโวยวายใส่ Deadpool กับสไปเดอร์แมนนะครับนี่พวกแกทำอะไรลงไปกันเนี่ยทำลายสตูดิโอแถมทำนักแสดงของฉันถูกจับอีกเออคือไม่ได้อะไรหรอกนะแต่นายควรหานักแสดงใหม่นะมันสามารถช่วยหนังเรื่องนี้ได้เลยถ้านายยังคงใช้ไอ้บ้าบอแบบนี้นะหนังของนายได้เจ๊งแน่นอนคือผู้คนอยากดูอะไรที่มันเหมือน Deadpool จริงๆนะและ Deadpool จริงๆก็ตลกหยาบคายแล้วก็รุนแรงคือบางทีนะนายควรจะไปให้ไรอันเรโนมาเล่นเรื่องนี้นะมันน่าจะ work อยู่โอเคนั่นเป็นไอเดียที่ดีเลยฉันจะจดเอาไว้นะขอบคุณมากขอบคุณมากหลังจากนั้น Deadpool กับสไปเดอร์แมนนั้นก็ได้ออกมาดูหนังด้วยกันนะครับผมและหนังเรื่องนั้นก็คือแบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนั่นเองโอ้โหแม่งหนังห่าอะไรวะเนี่ยสู้กันมาทั้งเรื่องสุดท้ายดีกันด้วยนาทีสุดท้ายเนี่ยดีกันนาทีเดียวอะไรของมันวะเออเอาเถอะน่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนังของมันอีกสักแปดเรื่องข้างหน้าอาจจะทำให้มันดู make sense ขึ้นและเรื่องราวของเราในวันนี้นั้นก็จบลงนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างเลยครับ Deadpool บุกกองถ่ายโอ้โหแขวะเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปทั่วเลยนะครับแม้แต่แบทแมนปะทะซูเปอร์แมนนั้นก็ยังไม่พ้นนะครับผมเล่นซะยับเลยแต่ละเรื่องเนี่ย Walking Dead ก็มาโอ้โหเต็มไปหมดครับเล่นแม่งทุกเรื่องเลยไม่มี limit จริงๆไอฮีโร่ตัวนี้และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็คงต้องรอติดตามชมกันในตอนอื่นๆนะครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอีกก็บอกกันมาได้เลยวันนี้กับผมคงต้องขอลาไปก่อนสมควรแก่เวลาแล้วครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยจะมีเรื่องราว Deadpool แบบยาวๆมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับประมาณ สี่ถึงห้า part แต่เป็นเรื่องอะไรนั้นขออุบไว้ก่อนนะครับเป็นความลับแต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสนุกตลก บ้าป่วนฮาสไตล์ Deadpool มาครบเลยครับผมเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะแบบจะเก่าหน่อยก็ไม่เก่าจะใหม่หน่อยก็ไม่ใหม่กลางๆแล้วกันนะรอติดตามชมกันได้นะครับเรื่องราวนี้นะเด็ดมากๆห้ามพลาดเลยแต่ต้อง ให้เดากันก็ได้เดามาก่อนละกันสำหรับคนที่รู้เรื่องของ Deadpool เนี่ยแต่ยังไงก็ไม่บอกนะครับรอลุ้นกันเอาเองแล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยขอบคุณมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งกันมานานแสนนานนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ